โอ้โหแบบเพี้ยนี่อีกแล้วเหรอ เมื่อคืนนี่แบบลำบากลำบนมาก
<laughs> ยิงกันตะไนหมดใช้ปืนพกชาร์จอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าขาดใครอ่ะ
อันไหนวะ
ครบแล้ว
ก็นี่มีก็ห้าห้าคนตอนนี้
อ้าวเหรอ
นั่งหน้าว่ากูนั่งหลังเรือ
อ่ะ
<laughs> นั่งหน้าแตกหมด
หลังหลังเลยวะ
ผมเกาะท้ายไปหัวโผล่อยู่
เราจะ
เอาไปแอบข้างหน้าก็ได้นะไกลๆก็ได้นะ
ได้พี่
ขับไปเลยฟิวขับไป
ไม่โหลดของหอ
เหี้ย
เดี๋ยวค่อยโหลดดิไปก่อนเลย
ไม่ไม่ต้องต้องวางวิทยุก่อน
ดับเครื่องด้วยนะ
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงรถบอกนะ ผมพร้อมที่จะจัดฉากทุกวัน
กำลังไปรอสักครู่
อย่าครับขออนุญาตไปหาข่าวครับ
โอเคโอเคโหลดโหลดรถกันฟิลอนุญาต
เออ
ฟิล
มีมีคนกำลังทางหลักอะทางหลักกำลังมาหาเรานะ
ฟิลเข้ารถไปก่อนพี่น้องมาผม
ทางหลักเหรอพี่
ฟิลฟิลเข้ารถเอาไปแอบ
เห็นนะ สควอตหกกับมันเจอ
อ๋อโอเค
โอเค
แล้วเดี๋ยวพี่น้องมากับผม
เฮ้ย อ๋อเสียงรถเรา
ตึกนี้มีหลังคาว่ะตึกนี้น่าจะดี
มันโล่งไปนิดนึงว่ะ
อืม
แต่ก็ได้แค่นี้แหละ
ใช่ใช่ผมคิดว่าตึกนั้นดีกว่าพี่ ผมก็
นะตึกมีหลังคาด้วย
เข้าไปสำรวจ
มุกไปเดี๋ยว
อ๋อ
เออแล้วเดี๋ยวผมจะลงไปสร้างข้างล่างต่อ
ผมขึ้นดาดฟ้ามาแล้วพี่
โอเค
ฟิลไปเอารถมาก่อน
ไอกระสุนนะกระสุน
ขึ้นอีกตึกดีกว่าพี่พี่ไปขึ้นตึกซ้ายมืออะพี่
นี่นี่กล่องกระสุนอยู่ข้างๆนี่
ตึกสีเขียวอะพี่มันสูงกว่า
อ๋อโอเคได้
รถเพื่อนนะข้างหลัง
อ่า
เพื่อนเหรอ
อ่า
เฮ้ยไม่ใช่รถเพื่อนแล้วคันเนี้ย
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยไม่คนละคนละที่กัน
คนละที่กัน
เฮ้ย
<laughs>
รถติดมันผ่านหน้าไปเลยเจอแล้ว พี่แซมพี่อยู่ทางหนึ่งหกศูนย์พี่
ฟิลโหลดไอ้นี่ขึ้นรถด้วย
ผมโดนผมโดนผมโดนพี่
โหลดรูป เอ
ไม่ไม่
หนึ่งหก
่อ
ลูกลูกไม่ต้องเอาสี
ศูนย์พี่
เจอแล้ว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 
เหลืองขึ้นรถ
แนว
เจอแล้ว
เออสีเหลืองอ่ะไอ้สีเหลืองอ่ะ
ถนน ยิงได้ไหมพี่ ยิงคน
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ยิงคนบนรถได้ไหมผมจะระเบิดรถจีมัน
โหลดยังไงพี่
เห็นเลข เห็นเห็นกด F ค้างแล้วเห็นรูป เอ่อน่าจะขวามือมั้ง เดี๋ยวกูกูดูไลฟ์มึงให้แป๊บนึง
แตกวะพี่
เอออันนั้นแหละอันนั้นแหละเอออันนั้นแหละ ค้างเลย
รถจีแตกรถจีแตก
ตายตายตายขับรถตาย
มีออกขวามาทางสองห้าตัวนึงพี่ไม่รู้ไปไหน
โอเค โอเคขึ้นรถเลย
รถจีแตกใช่ไหม
แตกแล้วแตกแล้ว
ที่ลายถนนพี่
อยู่ที่อยู่ที่รถอยู่ที่รถอยู่รถรถจีอยู่อยู่ท้ายรถอยู่ท้ายรถ
แล้วขับ ขับขับมาหาเราปะ ดิว
อ่ามีตรงนี้ด้วยพี่
นะ
ข้างกำแพงอะข้างกำแพงท้ายรถนะมีด้วยนะพี่
ใครมาหาเราพี่
อีกสควอตหนึ่งสควอตหก
เอาขับมาเล่าเออฟิวขับมาหา
ขับมารับเลย
แล้วเดี๋ยวเรา
อ๋อหลังแนวหลังตึกก็มีพี่ระวังด้วย อ๋อแจ้งมสองมีศัตรูอยู่ลายถนนนะอ๋อรถถังรถถังเรามาแล้วพี่รถถังเรามาเสริมแล้ว
พี่น้องขึ้นรถก่อน
ขึ้นแล้ว
ไปไปไป
ไหนต่อพี่
หลังกำแพงอยู่ตัวหนึ่งเจ็บเจ็บ
ตามมาร์คตามมาร์ค
โอเคพี่ตายน่าจะตายแล้วพี่รถถังเรามาแล้ว
ลงไปเลย
อ๋อบนตึกบนตึกพี่ เขายิงรถถังเราพี่
เย็ดโอ้รถเราแม่งสุดว่ะ
บนตึกนี้พี่
ชนนั้นน่ะไปไม่ได้นะ
เชี่ย
มันอยู่บนตึกเลยพี่
ตัวพี่
ยิง อัดรถถังเรา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ผมบ้านเรานี่ก็จะได้ธงนี้
ตายแล้วพี่
ไว้
เร็วๆนี้
ตายเปล่าวะ
ไม่แน่ใจว่าไอ้เหี้ยสโมกบัง
แต่มันดาวพอดีอะ
ไปต่อไปต่อฟิว
ตอนไหนพี่
อ่ามุกมา
ไป เออกลับหลังค่ะกลับหลังซ้ายอีก เออตรงไป
ใต้เรามีเพื่อนคนนึงนะพี่ ไม่ตายไม่ตายพี่
ขวาขวานี้ขวานี้ได้ปะวะขวานี้ก็ได้
มันอยู่บนตึก เหมือนจะตาย
เหมือนเหมือนมันโดนแล้วน่ะ
ใช่ผมยิงไปเหมือนจะตายไม่แน่ใจว่าตายหรือเปล่า
เดี๋ยวชิดตรงนี้ก่อนนะ จะวางวิทยุในในบ้าน
จอดจอด
อ๋อด้านหน้าเป็นธงพี่ ธงถัดไปอยู่หลังตึกนั้นเลย
รอดูวงไม่ได้ว่ะธง ไม่ได้ธง
ไม่ถึง
ไม่ธงมันเป็นของทีม
ยอดตึกยอดตึกพี่
เราไปวางจุดสุ่มไว้ก่อน
ยอดตึก ยอดตึกครับพี่แจม ที่บนออฟเซิร์ฟชาลี มันอยู่บนยอดตึกเลย
ยอดตึกตาย
โอเคพี่
พี่แซมกับตาแมว
จะไปไหนพี่ ครับว่า
เข้าเข้าตรงเลยก็ได้
โอ้เข้ายากครับในแนวแนวธงเขาเยอะมากเลย
เยอะใช่ไหมเดี๋ยวเรา
เราจะขยับไปไหนพี่แซม
เดี๋ยวเรา
ตึกข้างหน้าเนี่ย <laughs> ตึกที่พี่ยิงมันอะ
ฟิว cover รถไว้นะแล้วก็เอาของลงแล้วเดี๋ยวพี่จะตั้งรถ
อ๋อไม่ได้พี่ไอ้ตึกที่พี่ยิงมันคือมันตึกข้างธงเลยพี่ อีกหมวดเขากำลังดันเข้าอยู่พี่ไอ้หมวดหมวดหกกำลังตีโอบอยู่
ไป
ให้ผมอะไรฮะ
ไปด้วย
พบรถ
คือไอ้รูปเตียงอะนะ
เออ
อย่างนี้ ใช่ไหม
เอออันนั้นแหละ
ผมจะเข้าตึกที่พี่แซมบอกกันนะ เพราะว่า
เออได้
ก็
เพื่อนปูสโมกกันละ
แล้วเราเจอเจอ มันปะวะ
ไม่ยังไม่เจอพี่
เอ้ยรถ
เหมือนตึกนี้จะมีตัวด้วยพี่ออฟเซิร์ฟเนี่ย
กำลังกำลังกลับกำลังเสริมไปช่วยตีนู้น
ยอดตึกใครวะ
อ่าเหมือนจะเป็นเพื่อนปะแบบไม่แน่ใจว่าเพื่อนวิ่งถึงยอดตึกหรือยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันอยู่ยอดตึก ตายตายตาย
รถถังรถถังรถถังเข้ามา มารถถังตอนกำลังจะหยิบกล้องออกมา
มันมักจะเป็นอย่างนี้
ห้องแล้วก็อยู่ช้ามาก
ไม่ใช่ไม่ใช่
รถถังมันยังอยู่ในโซนใช่ไหมพี่
เพื่อนเราเพื่อนเรา
ค่อยๆไป
จัดรถถังอะไร ถังเรา ปิดเรา
ตึกหน้าเรามีคน
เยอะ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 
รถใครวะ พังยังวะพังแล้วนี่วะ
เดี๋ยวนะ ไม่เดี๋ยวนะรถถังใครอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้โดน
อ๋อรถถังมัน
ถังเราดังเราเอ้าไม่ใช่อยู่คนละที่ลืม
มันอยู่ไหน
ระวังตึกหน้านี้นะ มีแฮปก็ไม่รู้เดี๋ยวผมเข้าไปดู
Tank, tank, tank. Oh, oh.
ออกซ้ายไปไปเข้าตรงเลยเหรอ ไปไปจอง
แตกแล้วแตกแล้ว
ตึกนี้มันมีหลังหมวกอะนานแล้วมั้ง
น่าจะนานแล้ว
ไม่ไปดูก่อนแล้วกัน
เออมีคนมีคนอยู่ข้างล่าง ผมโดนยิงใส่ระวังอย่าวิ่งมา
เที่ยมันยังไม่พังอีกเหรอวะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
พังแล้ว
ตรงผมเลยกลางถนนนี่
ตายแล้วเหรอ
ผมตาย
รอรอรอ
ถังเราไอ้เหี้ยเกือบจะล่อรถถังเราซะไหมล่ะ
ปืนลืมเปลี่ยนลูก
มันอยู่ตรงคอสะพานอ่ะ พี่น้อง
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่เห็นไม่ไม่
ไอ้สัตว์เอ้ย
ตรงไหนตรงไหน
นั่นแหละตรงหน้าข้างล่างด้วย
ตรงที่เราขึ้นมาเนี่ย
เออเออเออ
ไปไปไปเลย ไปกับแบบนี้
เยอะเหรอทางนู้นอะ
เนี่ยเนี่ย
มันยึดธงแล้วมันยึดธงเรามันยึดธงเรา
ร้อย
ตายสามอ่ะ
แบบ
ก็จะสโคปนี่ว่ะ
ผมผมผม
ไหนวะน่ะ
เรียบร้อยไปแล้ว เล่นใจที่ซื้อ นะ
มีเราตายตรงไหน
ตรงตะแมวอ่ะ
ธงอะ
โอ้ย ไอ้ที่ยิงไปสามนัดไม่ตาย
กำลังเสริมก็ลงไป
ตรงเนี้ย อยู่บนตึก
โอเคโอเคจัดให้
รู้สึกยังมี
ชุบได้ไหม
ได้ได้ได้แป๊บนึง
ชุบได้ชุบได้ ครบทาง เฮ้ย
ได้แล้ว พี่พี่น้องนอนก่อนนอนก่อน วิ่งมานะพี่
ยิงตรงไหนวะ
เดี๋ยวรอรอฟังหา
ข้างตึกข้างตึก ชุบเลยอาศัยตอนนี้ชุบเลย
ตัวเดียวตัวเดียวชุบได้เนียนได้พี่
ลากลากหมอหมอจะลากผมไปไหนระวังเสื้อผมขาด
เจ็บอ่ะ มันเจ็บพันยา
อย่าละ
พันยาอยู่
มันอยู่บนตึกเหรอ
อยู่ข้างๆข้างตึก ซอกตึกอ่ะพี่เห็นศพผมป่ะพี่ปาระเบิดยัดเลยมันนั่งมันนั่งดักทางเข้าไว้พี่ มันฟังเสียงเอา
เห็นแต่ศพตาดิวเนี่ย
ตรงซอยอ่ะจะมีซอยอีกซอยหนึ่งอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
นี่ยัดเลย
เฮ้ยอยู่อยู่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ตายวะพี่ผมเนตไปผมเนตไปพี่
ตาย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  ตายตายตายแล้วตายแล้ว
อย่าเพิ่งเข้าไปในซอกนะ
เออ มึงไม่ใกล้ซอกเลย
<laughs> พี่บูลลี่ผมโอเคสวยพี่
ตายสองตายสอง ตายสอง
เฮ้ยเอาอ่ะเอาอ่ะเอาอ่ะ
หมอแม่งเถื่อนวะ
มาว่าหมอหมอดูว่ะ
หมอดูวะ
หมอดู
โอเคพี่เดี๋ยวผมเคลียร์ให้พี่ชุบชุบชุบจ่าไป อ๋อนั่นเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษพี่แซม
เอ้า กู กูเห็นอยู่ว่าเรื่องเดียวกัน
ขาอ่อนเลย
ส่งส่งไป
ขา
ปอปอ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ปอ
ขาอ่อนเลยต่อหน้าต่อตาผมเลยอะ
ส่งไปแล้วชื่อไม่
เราก็อุตส่าห์วิ่งหลบไปรอบนึงก่อนนะแล้วก็จะก้มดูเผื่อแบบเอ๊ะยิงกูวะ
ส่งไปแล้วชื่อมันไม่ขึ้น
พี่ดู stream ผมดิพี่แซม แล้วพี่วิ่งมาพอดีอ่ะแล้วแบบพี่ร่วงเลย
เมื่อกี้โยกโยกหลบไปทีนึงนะกลัวมันยิงกูเลยกัน
อะไรกระสุนกระสุนกระสุน
ฉันขอโทษ
เดี๋ยวเรา reset เสร็จ ขึ้นได้ไงวะ
เอ้า
ฮะ
ทำไมล่วงอ่ะ
ไม่นึกว่าเพื่อนวิ่งคู่กันมา
ตาเวลบอกว่าและไอ้สองคนนั้นมันวิ่งผ่านไปได้ไงวะ
<laughs> เนี่ยแล้วไอ้เหี้ย
มีคนเหรอ
ใช่พี่ตรงผม
ดี
เฮ้ยเฮีย
ตายอ่าตรง อี ห้า พี่
เดี๋ยวนะ
ไอ้สัตว์แล้ววิ่งผ่านกันไปได้ไงวะเดี๋ยวผมเกิดที่แรลลี่ได้แล้วมั้ง
พี่หน่องไปช่วยตำแมวกับผม
อ่าซ้ายซ้ายซ้ายทางแถบมีเพื่อน ทางทางทาง
อืมเดี๋ยวเราไป
สามห้าศูนย์มี สามห้าศูนย์มีมีมีตัวเข้ามา
เฮ้ยหน้ากูใครวะอ๋อเพื่อน
เราแคปได้ไหม
เฮ้ยข้างหน้า
ไหนพี่น้องเคลียร์ป่ะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอเค
อ๋อแท็บมันอยู่นี่แท็บมันอยู่นี่
ก็หนึ่ง
แท็บมันอยู่นี่
สามหนึ่งศูนย์เหรอ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่แซมเก็บ แคปแคปธงถึงนะ
อุ้ยเฮียใครล้มต่อหน้าต่อตากูเลยวะ
กำลังคานเข้าไปพี่ล็อกเลยพี่ล็อกให้หน่อย
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
มันอยู่มุมมันอยู่มุมมันอยู่มุม
อยู่ในอยู่ในตึกตึกเนี้ยข้างหน้า ขวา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 ตึกเนี้ยอยู่ในตึกเนี้ย มันยิงลอดประตูมา marksman มันอะ
อ่าผมมาช่วยแล้ว
แถบมันอยู่ในไหนในบ้านในบ้านเก่าเนี่ยเหรอ โอเค
ใช่ใช่ใช่
อ่าธงเป็นของเราละ ไกลว่ะขี้เกียจเดิน
อยู่ในนั้นสองสามตัว
อ่า
ใครชิดเข้ามา
ผมผมผม เอ็นเอ็นตาแมวเหรอ นอนอยู่เนี่ยตาแมวเหรอ
ล้ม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 ไม่ไม่พี่อยู่ข้างนอก
ใช่ป่าวะ
ใกล้เคลียร์แล้ว โอเค อยู่บ้านนี้นะ
ใช่ใช่เต็มเลยข้างใน
พี่หน่องเมื่อกี้ผมชุบพี่หรือชุบใคร
พี่ทุกพี่
อ๋อ
ในบ้านหลังขวามือเราเพื่อนเอ้ยหลังข้างหน้าเราเพื่อน
มีแหบมันอยู่มีแหบอยู่ในนี้มีแหบอยู่
แฮปแฮปก็อยู่ในนั้นครับ
ล็อกเลยล็อกเลยมันกำลังจะออกมีตัวยิงตายตัวแล้วมีตัว ในประตูใหญ่พี่
ยิงกดอยู่มีตัวเกิดอยู่ข้างในตัวหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้ว ล้มล้มล้ม ดันเข้าไปดันเข้าไปอย่าให้เขาเกิด
สวย
อ้าวเกิดไหนได้วะเนี่ยเกิดไหนไม่ได้เลย
เพื่อนอยู่ข้างในแล้วปะ
ใช่ใช่ใช่
เพื่อนอยู่ข้างในแล้วมั้ง
ผมผมผมอยู่ข้างใน
อ่ะจุดเกิดแล้ว
คุณแหบเหรอ
จุดเกิดแล้วเนี่ยเหรอ
มีคนขุดปะ มีคนขุดปะ
เพื่อนขุดเพื่อนขุดอยู่ใช่ไหม โอ๊ยโอ๊ยด้านนอกด้านนอกด้านนอก
ไหนตรงไหน
แถวแถวนี้แถวแถวนี้อ่า observe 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 แถวแถว observe
นี่ใช่คุณ Catzila ป่ะครับเนี่ย
ใช่ครับ โดนยิงดับเลยนึกว่าเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยจะออกมาเรื่องของเราวะไอ้ไอ้เนี่ย
ตรงอยู่ตรงไหนกูยังไม่รู้เลย
ถังเนี่ย
ของเราของเรา
พี่ผมขอเช็คข้างหน้าหน่อยนะ
เราปะวะ
ตายเลย
ผมมันดิพี่
ของมัน
ผมมันตะเหมียว
ฮะ
ยิงดิ
เฮ้ยของมันด้วยของมันด้วย
ตำแหน่งด้วยใกล้กันเปล่า
รถถังมันเหรอ
เราสั่งมัน
ใช่ใช่ของมันของ
ไม่มีกระสุนไม่มี
สั่งมัน
มันหมดเลย
กระสุนมีมีกระสุนให้ไหมครับ
มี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 ผมมีให้ ได้ปะล่ะ
ไม่รู้ว่าใครอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนอะ พี่อยู่ไหนอะ
เนี่ยไอไอบ้านหลังที่เราขุดแหบเมื่อกี้
โอ้โหเพื่อน
นี่นี่นี่มันอยู่มันอยู่กลางถนนเลยเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ผมผมไม่มีกระสุน
วิ่งไปผมวิ่งไป นี่นี่ผมเอาให้
เอ็งอยู่ไหน
นี่ผมข้ามข้ามไปหา
โอเค
ไอ้เฮียนี่เขาจะขุดขึ้นทำไมวะไอ้สัตว์
เออ
คลิกขวาครับขวา right click right click click เฮ้ย
มันมันมันเอารถเข้าแฮปเรา
เอาตะเหมียว
ไหนไหนไหน
right click click ที่นี่เขาขุด
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ตรงกลางถนนตรงกลางถนน เอ่อทิศร้อยสามสาม
เหมือนจะแตกไปแล้วนะ ฟันขึ้นแล้ว
มันเจอเรดิโอแล้วว่ะ
โอ้มีมีมีขวาขวาขวาเอ้ยซ้ายซ้ายซ้ายแล้ว
โอ้โหรถถัง ยิงมาจากไหนวะ
อันเดิมเปล่ามันไม่แตกพี่
โอ้มันมี
อุ้ยเหี้ยรถถัง ตายทั้งบ้านไอ้เหี้ย
มีใครรอดไหม
เรียบร้อย ไม่รอด
เนี่ย
แม่งยิงอัดบ้าน
มันยังไม่แตกตัวเหนียว
ฮะ
ไอ้คันนั้นแหละไอ้คันนั้นแหละไอ้คันนั้นแหละมันยังมันยังมันยังไม่พัง
เอาเหรอ เห็นมันไฟลุกแล้วไงนึกว่ามันตายแล้วนี่นึกว่ามันพังแล้ว
แต่มันยิงอยู่อะ อัดเราใหญ่เลย
โอ้เหลือเกิดเมนที่เดียวเลยเหรอ
เออ
เกิดเมมทีเดียว มี
โอ้ธงเราตีคืนแล้วอ่ะ
ไอ้ฝั่งนู้นมัน เขาไล่ลื้อแฮปเลยอ่ะ
ธงเราโดนตีคืนแล้ว
หมด เกิดเมนอย่างเดียวอะ
เมนแล้วกัน
ต้องเอารีบต้องรีบเกิดเมนไปไปกู้คืนอะ
ต้องดูว่าไอ้ ธงหน้าเราอะแคปไปถึงไหนแล้ว โอ้โหช้าธงหน้าเราติดไฟอยู่ธงหลังโดนแคปคืน น่าจะโดนดันกลับมาที่อ่า บิดวิวอะ
ฟิวอะไรมารถอะไรมา
น่าจะเป็นรถขนส่งไม่ใช่รถ
รถสี่แหละพี่ รีบขึ้นนะรีบขึ้นนะใครอ่ะเพื่อนกำลังจะออก
รอรอรอดูรอดูเพื่อนก่อนว่ามีเพื่อนตกค้างเปล่า
โอเค
เอาเอาเพื่อนไปหมด
นี่นี่ลงไหนเนี่ยเกิดเมนเหรอ
คันนี้จะตายยกคันไหมครับ
ใช่ใช่
เกิดเมนเกิดเมน
แป๊บนึง
เอ่อ
ต้องต้องรีบกู้รีบกู้
อยู่อยู่ที่ดวงแล้วล่ะครับ
ไปด้วยไปด้วย
เอาดวงกุดแล้วก็ตายยกคัน
เดี๋ยวคนขับเปล่า นายสิงห์
เนี่ยจ่ามาแล้ว
อัมบาซิง
เราเรา จ่ามาแล้วจ่า
นายสิงห์ครับความหวังอยู่ที่คุณนะ
รีบไปกู้ธง
แอมบ้า
เฮ้ยเราต้องโหลดอะไรขึ้นปะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
หล่นแล้ว
เสือ
เฮ้ยอันนี้มันรถขนคนนี่
อ๋อพี่ ไอ้นั่นมันบอกว่าอะไรนะสกอร์เจ็ดมันขุดจุดเกิดจริงว่ะ
อ๋อ
เออไม่รู้เหมือนกัน
ใส่ศึกเปล่า
หรืออะไรวะ นี่ต้องเกิดกลางเมืองให้ได้ก่อนนะ
จริงๆตรงเนี้ยมันก็สร้างได้นะ
โอ้โดนไม้
โฮลีชีต
สวยโอ้ชิต
คืออะไรวะ
โดนไม้
เยี่ยมมาก
โดนแลนไม้ ยกคันเลย
ใครดวงกุดบอกมาอยู่นี่
ว้าวุ่นเลยอ่ะทีเนี้ย
อ๋อเจ็ดกำลังบิ้วอยู่โอเคล้อล้อเกิดล้อเกิด
โดน โดนมาทีเดียวว้าวุ่นเลยเหรอ
เราก็ว้าวุ่นเลยทีนี้
ว้าวุ่น ว้าวุ่นทั้งลำเลยทีนี้
ชั้นบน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 โอ้โหเหี้ย
มันมันไม่เห็นผม ผมก็ไม่เห็นมัน
ในบ้านเหรอ กำลังไปช่วยครับกำลังไปช่วย
เอาพี่แซมรีบเกิดจัง กำลังปาสโมกไปเลย
สโมก
หมก
วาสาไหลวะสโมก
ธงเข้าธง
ดีนะ ดีนะไม่บอกว่าพี่เดี๋ยวผม
เฮ้ยเราไม่มีเราไม่มีผบใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมจะโหมกตัว
ไม่มี
เพื่อนเหรอ
โอ้
โอ๊ยไม่ใช่เพื่อนแล้วไอ้สัส ระวังระวังบนตึกด้านหน้าครับเพื่อน
เชี่ยรถมา
ชั้นสี่
ไปจัดในวันนี้เนี่ย
สัตว์เลยแม่งโผล่มาใต้ตึกสัตว์เอ้ย
มันได้แฮกเราไปเยอะ ผมว่าตอนนี้แต้มมันน่าจะนำเรา
อย่าเรียกว่าเยอะ เรียกว่าหมดเลย
เรียกว่าหมด
หมดเลย
เหลือที่เดียวเองอ่ะ
คือไอ้สควอตเจ็ดอ่ะมันน่าจะทำลายแฮปเพราะว่า
เรามีไส้เซิร์ฟ
ไม่อยากให้มันได้แต้ม ไม่อยากให้มันได้แต้มปะ
ข้างหน้า
มันน่าจะโดนล้อมแล้วปะ
มุมขวามาแล้ว
น่าจะรื้อไปย้ายเหมือนกันย้ายไปที่อื่นไป
โอ้ย จี แอล ขอโทษ
ชี้หายตรงขึ้นว่า
ผมต้องฉีกว่ะ อยู่รวมกันแบบนี้เราตายหมู่แน่นอน
โอ้โหรถ
ฮะ รถเหรอ
รถ ใช่รถอยู่ตรงนี้
ตรงไหนครับ โอเคด้านหน้าผม
มามา
โอ้โหไอเวน คนนึกว่าเพื่อนมันอยู่บนตึกเต็มเลยดับฟัง
ถังสองสองสำคัญน่ะ
เอ่อหมอหมออยู่นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพันให้
พี่พี่พี่ไม่แจ้งเขาเหรอ
แจ้งแล้วมาไปแล้ว ตาแมวออกไปหันขวาเจอรถถังเลย
โอเคโอเคโอเคได้ยินเสียงแล้ว
เฮ้ย
สามคันน่ะเหมียว
ลงตึก
ไปไหนแล้ววะ
หันขวาหรือซ้ายวะอ๋อนี่นี่นี่หน้าผมเอา
เห็นแล้ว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 
ขอสวยๆสักบึ้ม
แตกไหม
เรียบร้อย
สวยตะเหมียวสวยจัด พังพังพัง
ป้อมปืนกระจุย
เหลือเหลือเหลืออีกสองคัน
เอาเป็นว่าขอขอขอไปเติมกระสุนก่อน มีตรงไหนอีกครับจ่า
ในธงสองคัน
โอเครับทราบ จะโดนทหารราบจิ้มข้าวเหนียวก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวลองขวามือ
ตามตะเหมียวดีกว่าวะ ตะเหมียวรถถังมา
แป๊บนึงแป๊บนึงอยู่ไกลครับอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกล
แบตตี้ระเบิดแล้วครับ
เพื่อระวังเพื่อระวังเพื่อระวัง
ผมหมอครับผมหมอเดี๋ยวจัดการให้
อ่าหลังตึกเต็มหมู่เลยครับ
พี่หน่องถึงยังเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้หลังตึกนี้
อยู่ข้างหลัง
คุยยังมาก็มาไม่ทัน
ตรง mark observe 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 เต็มตึกเลยข้างตึกอะ รถเคลียร์ยังครับ
อุบัติเหตุครับอุบัติเหตุ แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
เสียงรถถังซ้ายมือ
ผมมีกระสุนอยู่นะเติมได้มาจริงมาจริงมาจริง มาขวาแล้วออกขวาแล้วตะเหมียว
ไปไกลแล้ววิ่งไปไกลแล้วผมหนักผมหนักวิ่งไม่ทัน
เฮ้ยเฮียไม่ใช่เหรอวะ โดนยิงเหมือนกัน
ทางเดียวทางเดียว
อ๋อกูอยู่ตรงนู้นนี่หว่า
โอ้โห ยิงได้ไง
ตรงแถวบ่อน้ำมามีเยอะ
อุ้ยเห็นได้ไงอ่ะ
อืมตัวไกล
ลงบนไม่โดนตีอีก
ตาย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 
ตึงจัด
ขอบคุณครับ
ไหนรถถังไอ้แบตลี่ไปไหนละ
วนอยู่ใต้ตึกนี่แหละ
โอเคโอเคได้ยินเสียงละ
โดนมันจะไม่ตาย
คงไม่ลงเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยโดนอะไรวะ
ตอนนี้ต้องลุ้นกันอีกว่า ticket ใครหมดก่อน
ต้องมาช่วยทางตะดิวยึดธงคืนอะ
กำลังไปกำลังไป
ต้องธงไกลนู่นเลยธงธงธงนั้นโดนยึดไปแล้ว
โอ้ยบนตึกมีตะดิว
โอ้ยไอ้ขาดอยู่ตึกนี้ตัวนึง
ยิงมาจากตรงไหนเนี่ย
เจอเจอเจอ
ใกล้เหรอตะดิว
ตาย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 
หมอกูเอาจังวะ
เออวันนี้หมอเดือด
โอ้โหนี่ชุบใครไม่ได้วะเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่ได้ชุบไปดิตายก่อนตลอด
โอ้โหที่ไปเกิดเมนเมื่อกี้ว่า
เออโอ้โหนี่ไปเกิดเมน
ตรง
โอ้ยเหี้ย ปืนใหญ่
เราเออเราไม่มีด้วย
โดนแคปตรงนั้นนี่แพ้เลย เรียบร้อย เรียบร้อยแพ้จ้า เหลือยี่สิบสิบเก้าสิบแปด เหลือสิบแปดเหลือสิบสองสิบเอ็ด เรียบร้อย
แต้มไหลแล้วโอ้
เดียแพ้
อุ้ยแปดสิบเอ็ดเอง
ถ้าเรากันตรงนี้ได้ก่อนนะจริงๆ
สูสีสูสีสูสี
ผมผมไม่ได้ตั้งใจ
ลูกบิ๊กดอง
ประเทศประเทศไทยมันจะไปชนะประเทศจีนได้ไงแม่
รอไปสิบแปดไป
ประเทศเขา
ลูกบิ๊กดองกูจับไปสิบแปดอ่ะ